Phone Fiw Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จาก Phone Fiw Channel นะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้เรามาทำอะไรกันดี
มา
เอานึกไม่ออกเอาไม่ต้องนึกแล้ว <laughs> นี่ไง อันเบลเลอร์เทอร์เลย เราจะมารีวิว
กรงนก
กรงนกแบบใหม่ที่เราสั่งมา จริงๆมันไม่ใช่กรงนกนะที่ป้าสั่งมา
เป็นกรงดักหนู
เออไม่ใช่มันเขาเรียกว่าเป็นกรงกรงฟัก ฟักลูกเจี๊ยบ แต่มันมีมุ้งด้วยมันมีมุ้งกันยุงได้ด้วย
โอ้ กรง
เราเอามาให้นกเราตัวไหน
โมโม่
อ๋อเพราะเราเราจะให้โมโม่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกนะ
ตัวเดียว เป็นเจ้าถิ่น
เพราะว่าโมโม่มันเป็นยังไงนกนกไงพิเศษยังไง
ตาแดงตัวขาว
ตาแดงตัวขาวนะ
ขาชมพู
ตาแดงตัวขาวก็เลยเราก็เลยเฮ้ยน่าจะเก็บไว้เอาเป็นพันธุ์มันจะได้ออกลูกมาสวยๆใช่ไหมพ่อแม่ก็ summer tutor นะ ก็เลยต้องขยายกรงแยกกันเพราะว่าอยู่กับพ่อแม่ไม่ได้พ่อแม่กัดแล้วนะ เดี๋ยวเรามารีวิวแกะกันเลย โอเคแกะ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 เริ่มเลยแกะกันทำมาทีละฝั่ง
แกะไม่ได้
ดูได้จะแบบไหน
ก็อย่าดึง
พลังเยอะ
ดึงทีละไปมาดึงให้
สรุปเดี๋ยว กรงพังสรุป
โอ้โหแรงเยอะ
โอ้ลอกมันอีกครับ หมดขี้จะแตกแล้ว
โอ้ยป้า ฝนละฝนแค่เอามือกด
ค่อยๆค่อยๆเราต้อง
มันขาดหมดแล้ว
ดูด้วยออกแรงเยอะไม้หัก
เราจะเลื่อนกลับมาทำไม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโก้โก้ค่อยๆค่อยๆฉีกไป รู้ว่าใช้แรงอย่างเดียวไม่
มีของเล่นใหม่แล้ว
ได้นะ
ป๊อปอิดเนี่ยหมดแผง
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ลืม
ป๊อปเป๊ะไม่ใช่ไม่ใช่กันจะแพ้กันจะแพ้เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ย กันกันมันมีชื่อเรียกเขาเรียกอะไรอ้าวลืมไปเลยอ่ะ
ป๊อป ป๊อปแป๊ะ
เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่ ที่ทำแบบ
เออ อาก็ลืมชื่อป๊อปแคท
ป๊อปแคท
นั่นไม่ใช่แล้วนั่นมันเกม
มัน เกมแมวไงแมวเอาปาก นี่ปะที่โบนล่อไปหมดเลย
โอ้ได้แล้วนี่นี่
โยน
นี่นะครับ
ด้วยทำไม
แล้วยังไงต่อ
เอากรรไกรตัดต่อ
เชือกฟางดิ
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย มี เชือกอีก เอา เอานั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ ชักเยอะนั่นชื่อ
โอ้โห ดึงเชือกออกไปเลยตั้งแต่ฟืดฟืดฟืด
ดึงชักเยอะ
อุ้ยนี่ไม้หลุดแล้ว
ทำไมหลุดแล้วเหรอ
บอกแล้วเป็นช็อกโกแลตเลย
อ้าว หลุดแล้วอะ ยิงมาไม่ดีเลยอะ อันเนี้ยไม้มันเด้งออกมาแล้วนี่เห็นไหม
มันมีสปริงอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่แต่ปิงหรอก สงสัยเราต้อง
ร้อน
ต้องซ่อมแซมมันมั่งแล้วล่ะ ก็อย่างว่านะไม่ได้แพงนะใช้ไม้ธรรมดานี้แต่ว่าเราเอามาโอ้เห็นไหมมันมีกันยุง
แต่ฉัน นันยุง
อะไรเนี่ย
มีกันยุงเป็นมุ้งอย่างนี้กันยุง
เป็นตะข่าย
แล้วก็เป็น
ตะข่าย
อันอีกด้านนึงนี่จะเป็นตะข่ายอย่างนี้เอ๊ะตะแกรงอย่างนี้ ถือว่าโอเคในส่วนนี้แต่เดี๋ยวส่วนประกอบนี่เดี๋ยวอาจจะต้องซ่อมแซม เพราะมันขนส่งมาด้วยลูก
อ่าอันนี้คือ
แต่มีใครรู้มั้งว่า <laughs> อันไหนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย หักแล้ว
อันนี้น่าจะ
อันนี้มันแยก
อันนี้น่าจะถาดรองแต่เดี๋ยวเราต้องใช้ไอ้นั่นปูไงอะไรนะ ใช้อะไรนะ
ฐานรอง
ไม่ใช่ใช้แผ่นพลาสติกอ่ะเขาเรียกอะไรนะไวท์บอร์ด
ไว้บอร์ด
นะ
ใช่ไหม
ไว้บอร์ดป้าจะเขียนกระดานที่ไหนอะป้า
ไม่ใช่ไวท์บอร์ด
นี่ตะปูให้มาตะปูแล้วไหม
น็อตน็อตน็อตอะไรนะเดี๋ยวเราต้องใช้ แผ่นโฟมอ่ะ เพราะว่าเราจะได้ยกไปทำความสะอาดง่ายไง
ป้าบอกเอาไว้บอร์ด
ปู ตรงนี้ไงเป็นทั้งใต้
ไว้บอร์ด
ลองชิคแล้วก็ดึงออกมา อ๋ออันนี้สรุปว่าได้มานี่รู้ รู้ตรงนี้อันเดียว
ไม่เหลือไม่รู้
อ๋อรู้รู้แล้ว เอาละเอานี่ก็หลุด
เอ้ย
โอ้ย
ตะปูเลยปะ
สงสัยการประกอบนี่เดี๋ยวต้อง ต้องต้อง
อีกนาน ครึ่งชั่วโมง
ต้องหา ต้องหาอุปกรณ์มาช่วยเสริม น็อตเอ้ยไขอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ตะปูเข็มมาต่อ
นี่มีตะปู
นี่ด้านข้าง
แต่ไม่มีเข็ม
อย่าให้มันคั่วหลุดนะมา
ส่วนนี้ส่วนนี้คือ
นี่ก็ด้านข้างเหมือนกัน
อ่า
เพื่อ
ด้าน
ต่าง
ไหนเอาไม้มาดูสิ
ข้างด้านข้างของกัน
ๆอันนี้ประตูประตูใช่
พวก
โอ้
เปล่า
ไม้นั้นมาดูหน่อย
นี่ด้านหน้าไงนี่
ด้านหน้า ไปประตู
เอาไม้ทะลุกันเลย
นี่ด้านหน้า
ไม้ยาวไหม
แล้วก็เปิดประตู
ปุ้ง
ใช่ เห็นไหม
คอไปเลย
อุ้ย หนีบลูกลูกลูกมันหนีบนี่
โอ้ย
โอ้
นี่มีประตูโอ้ประตูใหญ่ด้วยเราก็
ตู มีมุมด้วยเหรอประตู
เราก็เข้าไปเก็บกวาดอะไรได้
ประตู
และตรง
เอาให้
มีมุมด้วย
นี้ที่สามารถเปิด
อาหารอ่ะหมุนหมุนหมุน
นั่นก็เข้าไปได้ไหมอะ
เออนั่นน่ะ
แบบหนึ่ง
ป้าป้า
ฟึบได้ไหม
ป้าติดสิอ่ะ
อ่าเห็นไหม
โอเคป้าก็เข้าไปได้เลยนะเนี่ย
นกก็ นกก็ออกไม่ได้แล้วเอาเปิดประตูให้ฉันหน่อย
ได้
มี แง่มาแล้วไง
ระวังกาฟินิบ
โอเคผ่าน ปิดไว้
กาฟิวเข้าได้ไหมอ่ะเป็นบ้านกาฟิวเลย
ได้กาฟิวก็อยู่นี่ได้เลย นี่ด้านหน้า
ป้าให้ติดติด
ด้านหลังอ่ะ
นั่นนะด้านหลัง
อันเนี้ยด้านหลัง
ปึ๊บอ่ะก็ช่วยจับไว้ก่อน
นี่ด้านหลัง
นี่ด้านหลัง เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
เหมือนกันเลยเหมือนกัน
อ่าใช่ นี่ด้านหน้านี่ด้านหลัง
แต่นี้แค่
แล้วด้านหน้าด้านหลัง
สามารถเปิดประตู
เยอะ
อันนี้ด้านข้างอยู่นี่ แล้วอันนี้มันหลุดมาจากไหนอ่ะ
ไม่ มัน มันแยกออกมา
เออ นั่นนะมันหลุดมาจากไหนหรือเปล่า อ๋อ คานตรงนี้ เอาไว้ทำคานสองอัน
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ต่อกัน
อ๋อไม่น่านะเขาเอา
สูงเกิน
แต
ตะปูมา
่แต่ข้างใต้
ตะปู
อันนี้อะไร
เป็นแบบนี้
อ่า สีเขียว
ใช่ นี่คือพื้นข้างล่างอย่างนี้
พื้นสีเขียว
พื้นลอยอย่างนี้
ลอยแบบนี้
อ่า
ก็ใช้ตะปู
อ๋อ
โอ้ยสบายเลยนะเนี่ย
ตะปู
โมโม่อยู่สบายเลย
สบายกว่าเฮงเฮงอีกอะ
อ๋อรู้แล้วที่เขาให้ตะปูเขาเอาตะปูที่เขาตอกอะเอาออกมาเนี่ยมีรูอยู่เนี่ย
อ๋อ
เอาเอาเสียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันไม่ตรงกันอ่ะ
ไหนอะดู
นี่เบอร์หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งนี่
เบอร์หนึ่ง
เห็นไหมมีตัวเลขอาฟิวเห็นไหมนี่
เขามีตัวเลข
นี่เลขหนึ่ง
อันนี้
บอก
นี่หนึ่ง
หนึ่ง แต่อันนี้มีสอง
ใช่สองก็นี่ไงสองอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมเห็นเลขสองเนี่ย
สอง เห็น
โอเค เดี๋ยวเราก็เข้ามาสู่ขั้นตอนการประกอบแต่ก่อน
ประกอบ
ก่อนจะประกอบนี่ ประกบไม่ได้ก่อน
ติด
ประกบกับประกอบ
สรุปมัน
มันต้องใช้ตะปูไหมอะ
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลย
อันนี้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 
โดยที่เราจะทำจาก
ใช้ตะปู
เจ็ด
ด้านข้างก่อน
ด้านข้าง
เอาสว่านให้ป้าหน่อย อุปกรณ์ชิ้นสำคัญของเรา
แต่แต่แต่
สว่านสว่านสว่านระวังหัวหลุดระวังหัวหลุด
พระเอกเลย พระเอก
มันไม่สมประกอบ
เหมือนจะดี
สว่านจะพัง
เฮ้เราใช้แค่อันนี้อันเดียว
พระเอกเรา
เฮ้ย
ได้เลย กับเดี๋ยวเราต้องเราต้องซ่อมซ่อมส่วนที่
เกิดมาอย่าง หัก
ส่วนที่มันไม่ไม่
หลุดหลุดหลุด
ไม่แข็งแรง
ก็จะวางตรงไหนดี
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาสู่ขั้นตอนการประกอบ เสริมความแข็งแรงเข้าไปสักหน่อยแล้วกับเนี่ยเขาใช้แบบตัวยิงมานะ อย่างเงี้ย
ตัวยิงเหรอ
แต่บ้านเรามีแม่ปะ
เออ เราไม่มี
ตัวยิงบ้านเราไหมไม่มีตัว
เราไม่มีปุ๊บเราก็ใช้อันนี้
ค้อน
คอนโทคอนโท
ทีแรกไปจะใช้อันนี้เล็กจิ๋วเลยเป็นค้อนของเล่น
สรุปพัง
แอวฟังสิ
ลองมา กว่า
เออทำไมไม่ค่อยเข้าวะไม่ค่อยไม่ไม่ร้อยหรือว่า
กว่าจะได้พัง โก้ทำอะไร
กลายเป็นนกแล้ว
นกตัวใหญ่ มาทำเป็นชุดมั่งทำอะไรมั่ง
คือต้องช่วยกันไม่ใช่ฮะ
อันนี้ทำให้นก
เนี่ยเบอร์ห้าไปทางนี้
ที่นั่งนก
ปึ๊บ เอาละ นี่ครับต่อไปเป็นการ ใช้
เกิน
สว่าน นำ ปึ๊บปึ๊บเอา
ไม่ได้เหรอ แม่ถอยหลังไปได้ เออถอยหลังไม่ได้ โอเค
ปึ๊บ มันจะต้องเข้าเอา น่าจะไม่ได้แล้ววันนี้ แล้วหล่นอยู่อย่างนี้ นี่
น้ำเปลว มาช่วยเร็ว
รู รูเขาให้ตรงไว้
มาเร็ว
ปึ๊บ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 
เขาทำที่นั่ง
ปึ๊บนี่
ได้แล้ว อู้
ได้แล้ว
ต่อไป
แล้วก็ไปด้านนู้นแบบฟิวอ่าใช่
เอากระฟิวจับว่าเก่งมาก
เยี่ยมมาก
แป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนนะ เอาหัวหลุด
ก็จับด้านนี้ไว้เดี๋ยวก็จับด้านนี้แป๊บแบบ
เดี๋ยวก่อนดิ
ให้มันอยู่ตรงนี้
เอานี้วางไว้ก่อนเอานี้พิมพ์ก่อนเพราะว่าน่าจะต้องทำเป็นข้างๆไปไง เป็นข้างๆไปมันก็จะได้ แต่ตอนนี้สว่านหัวหลุด สว่านเราไม่สมประกอบ ปึ๊บปึ๊บแล้วตรงนี้ไปไงอ่ะ เอาละทำนี้ น็อตหัวน็อตไหน ไม่ต้องเอียงตามไม่ต้องเอียงไม่ต้องเอียงตรงๆไว้โอเค เอาละ น็อตน็อตน็อต ฟิวหมุนได้ไหม เอามือหมุนตรงเข้ารูรู
ดูตรงนี้เหรอ
อ่านั่งลงนะนั่งลง ค่อยๆหมุนธรรมดาเออพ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 อ หมุนถอยกลับไปได้ไหมมันยาวเกินไหม เอาไปโอเคโอเคโอเค อ่ะโก้ลงมานั่ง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 ลงนี้ จับขึ้นจับนี้เอาโอเค
เออ น่าจะได้นะ
อ่ะกลับฟิว
มองไม่เห็นเลย
หมุนหมุนเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตรงเลยตรง
เดี๋ยวถอยออก
เดี๋ยวเราก่อน มาดูรูก่อนอ้าวโอเค
โอเค
หมุน หมุนให้มันเข้าไปใน เยอะๆให้มือหมุนไปก่อนโอเคอ่ะด้านนู้นด้วยอ่ะด้านนู้นด้วย
ตรงป่ะ
อ่า ได้ไหมเข้าไหม โอเคงั้นกลับฟิวอ้อมมาอ้อมมาจับตรงนี้ อ้อมมาจับตรงป้านี่ จับไว้นี้นี่ตรงป้านี่สิลูกไปไหนเรานี่ อ่ะตรงนั้นก็ได้เอา
เอาน้องหลุด
หลุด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  จะได้มันเข้ามุมเราต้องดูว่า อันไหนมันตรงกัน
ขาดกันไม่ถึง
อยากถึงแล้ว
เออจริงๆมันต้องมีเลขนะ มันจะได้ตรงกัน
นี่ เนี่ยไม่ตรงกัน
อันนี้สี่ สี่นี้อันนี้ นี่สาม โอเค
อันนี้สอง
กับฟิวยันได้โอ้ยยันเหนียวลงมามันหักลูก ให้จับแค่นี้ดึงโหนลงมาก็หักพอดีเลยอ่ะ เลื่อนมาเลื่อนนี้มาดิ
ไปไปอย่าทำแบบนี้ขังกับฟิวนะไปอย่าทำแบบนี้ขังกันนะ
ยาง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  อันนี้สี่อันนี้สามโอเค
เอ้ย
อ๋อเกาหลีได้นะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใครยิง
ถูกต้องแล้ว ฟิวประคองไว้ประคองไว้
นี่ราคา
เออให้มันตรง
ราคา
อ่าใช่ใช่ยกให้มันให้มันได้ระดับนี้ไว้ เดี๋ยวป้าใส่น็อตตรงนี้แล้ว นี่ทำคนเดียวไม่ได้นะเนี่ย ทำคนเดียวไม่ได้เลย
อ่าได้แล้ว
ทำคนเดียวไม่ได้เลยต้องมีคนช่วยจับ
ป้านี้ป้าต้องใช้สามอัน ตะปูน ตรงกลางป้าตรงกลาง
เดี๋ยวก่อนลูก
โอเค
หัวท้ายก็ตายก่อน
ว่าท้ายตายก่อน
ไอ้ยา เดี๋ยวค่อยมา
แน่นแล้ว ตรงกลาง
ซ้ำให้แน่นๆเหลือตรงนี้
โอเค
นี่
เอาลองปล่อยสิ
ว้าว
ป้าปล่อยก่อนเอาปล่อยไม่ได้มันลืม
อันนี้ ยังปล่อยไม่ได้ลูกยังปล่อยไม่ได้
ป้าตรงที่กาฟิวป้าตรงที่
ปล่อยนี่ก็โดนสิก็
นี่นี่กาฟิลยกขึ้นยกขึ้น
กาฟิว ยกขึ้น
อ่า น็อตตรงนี้ กาฟิลจะงุ้งหน้าดูรูนี่มีน็อต ตรงรูไหม
มีมีปะมีมี
อ่าโอเค
มีรูโอเค
ออกแล้ว
แน่นเข้าแล้วไม่ได้ออกแล้ว
โอเค เข้าแล้ว ออกไปไหนอะ โอ้ยลองปล่อยดูลองปล่อยเอ้ยไม่ได้ได้แล้ว
โอเค เอ้า ได้แล้ว
แล้วให้บูบูอยู่ครึ่งนี้
โอ้ เป็นเรื่องเป็นราวแล้วอาโก้ช่วยจับ
ได้ได้ได้
ล่างใช่ไหม
ขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ค่อยลงมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วฟิว
อายุ
ไปจับสิ
โอ้โหแน่นปึ๊กปักเลย
อยู่นิ่งไหม
ไม่มีงานแล้ว
ไม่มีงาน
ไม่มีงานแล้ว
แต่แต่แต่
เฮ้ยจับตรงนี้ก่อนสิเดี๋ยวก็จับเองไปเลย
แต่แต่ แต่แต่ มันไม่ถึง แต่เดี๋ยว แต่แต่แต่ แต่แต่แต่
โอ้โห
แต่
แน่นเปี้ย
แต่แต่
มอง
เลยอ่ะ
แต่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 
ไม่เห็นหรอ
นี่มัน
แต่
น่าจะยึดตรงนี้สักตัวนะ
มายึดข้างใต้ปะ
ก็นอนได้พอดีนะเนี่ย
อย่างนี้ใช่ไหม
นอนได้พอดี
แต่ตะปูทิ่ม
เฮ้ยไม่มีตะปู มองทำไมมันมองไม่เห็น
เอาลืมไปมีตรงนี้ให้ดู
นั่นเปียะ
ต้องติดข้างบนตรงนี้อันหนึ่ง
เป็นแฮมเบอร์ลิน
แต่ต้องอยู่ฝั่งนี้
อืม อืมอยู่ตรงนี้
เป็นอะไร เป็นอะไรแหวนจินแหวนเนี่ย
นักสืบนักสืบโคนัน
คนนั้นดู
โคนันใส่แว่นสีอะไรนะ
แต่ตรงอย่างเงี้ยนะ
ให้วิธีใส่เยี่ยที่ถูกต้อง เขาใส่กันแบบนี้
วัสดุประมาณเนี้ย น่าจะ เอาไปตากแดดตากลมไม่ได้
ปิว
ตากฝนไม่ได้
ปิว
ไม่ได้
พัง
ปิว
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 มันปิวได้ไงหนักขนาดนั้น
ปิว ปิวเลยอ่ะหมายถึงงกนะปิวเลยอ่ะ
เฮ้ยตาฟิว
ถ้าโดนน้ำก็
ตาฟิวเอา
มันเป็นไร
เอาค้อนกับตะปูมาให้หน่อย
มีสนิมเปล่า
คอน
เอ้ยสนิมมันเหล็ก
ค้อนกับตะปูอันนั้นนะ
ไม่มี
ถ้าเป็นไม้ถ้าเป็นอะไรไหม
แล้วก็ตะปูอยู่ไหน
นั่นไงกล่องนั่นไงลูก
เชื้อรา ละลา
ตะปูแล้วไป อาจิ๊บไปแล้วแต่แต่
เพราะว่าตรงนี้มัน น่าจะ ไม่ไม่
เอาไปช่วยป้า ป้าให้หนูช่วยไหมป้า
ไปยืนดันไปยืนดันฝั่งนู้นนะลูก
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เอาดัน ดันเร็วดัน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 
ดันดัน
มันต้อง
ดันดัน
ดัน
ออกแรงนะแค่ดันไว้ไม่ให้มันกระกระ ขยื่นหนี นี่ ต้องอยู่นี้
ระวัง
เตรียมตัว
ขอที
ไปไป ทับมันเพื่อ
ไม่รู้
จับไว้จับไว้จับไว้นะไปต่อกันนะมันจะเลื่อนนะ
เอาขอโทษ
โอ้ ตะปู สั้น <laughs> ปูสั้นไม่ถึง อันนี้ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร ค่อยมาเก็บเอา ตรงนี้ลองสำรวจดูว่าน็อตครบไหม
น็อต
เอ๊ะ
น็อตอันนี้สามอันนี้สอง
อันนี้หนึ่งอันนี้
อันนี้
มันมีรูไหนที่ยังไม่ได้ใส่น็อตไหมดูตรวจสอบความเรียบร้อย
สอง อันนี้ ลูกอะไรอ่ะ ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
วนกลับมาทางเดิม
ไหนที่รถ
ใส่ตู้เย็นเข้าไป
ใส่ตู้เย็นเข้าไป
ใช่ แต่ป้าจะยังไม่ใส่เพราะว่าอะไรไหม
ประตูเปิดยังไงอะ
เราจะรอ รอไอ้กรงกรงเพาะ
อ๋อ ง่ายใส่ง่าย
ใช่
เฮ้ย
ๆแต่ปกติ
แต่กรงเพาะ
มันก็มีอันนี้อยู่นะตรงกลาง
กรงเพาะเราต้องยึดยึดยังไงดี
อยู่ข้างหลังเหรอตรงเนี้ย
เปิดปิดวันนี้เหรอวะ
เดี๋ยวยึดไม่ได้
กาฟิลเข้าไปเร็วสิ
เข้าเลยเหรอ
ของกรงอ่ะ
เอากะฟ้าแม่บอกให้เข้า
นี่
ขอเข้า
นี่
เข้าแล้วพังเลย
วางง่ายไปเลย
อู้ ใหญ่กว่ากรง Summer Tutor ตั้งหลายเท่า
เฮ้ยนอนได้เลยนะ
วางง่ายมากเลยนะ
ยุงไม่ ยุงไม่เข้าด้วย
ปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บเรียบร้อยเลยยุงไม่กัดด้วยเนี่ยสบายเลยนะ
มนุษย์อยู่ได้
แล้วเดี๋ยวเรากะว่าจะสั่งอีกกรงหนึ่งมาให้
ขอเข้าหน่อย
มาให้ Summer Tutor เพราะดูว่ามันโอเค
นี่ ดูตรง
ใช่
ยังไม่ติดตัว
แล้วเดี๋ยวจะเราจะได้วางสองอันซ้อนกันได้ไง นี่นะครับสิ่งที่อ่าดูคร่าวๆก่อนอ่าลูกถอยมา
โอเค
เอานี่ครับมานั่งข้างหน้ามาข้างหน้านี่ลูก อันนี้ข้างบนเราจะยังไม่ประกอบปิดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอกรง กรงเพาะมาแล้วไว้กรงเพาะด้วย
คล้ายเหมือนหีบเลยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะต้องไอ้นี่อีกตกแต่งด้วยกิ่งไม้เพราะมันจะต้องมีกิ่งไม้มีคอนให้ให้ยืน
กิ่งไม้ใช่
ใช่
อันนี้มันเป็นเขาเรียกเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะรังเพาะลูก ลูกไก่อะ ลูกเวลาเวลาลูกไก่ออกมาเขาเอามาใส่ในนี้ได้
ลูกไก่
มีมุ้งกันยุง
ถูก
แล้วต้องเอา
แต่เรามาแปลงให้ Summer Tutor อยู่
อ๋อโมโม่ป้าโมโม่
มด
อ่าโมโม่โมโม่โมโม่
มดเข้าได้งูเข้าไม่ได้นะ
เห็นไหม นั่งนั่งเป็นไงฝีมือพวกเราในที่สุดก็สำเร็จ เป็นแบบนี้
หมุนได้เข้าได้
เปิดได้ด้วยมีที่ล็อกฟึบนี้ง่ายๆเปิดเข้าไปทำความสะอาดหยิบ
เลยก่อน เอาเขาขึ้นเข้าไป
อาหารฟึบฟึบฟึบนะกาฟิลเกือบได้แล้วล่ะ
เข้าได้อะ
เกือบแต่หนักเกินไป
มันเข้าได้
นี่ปุ๊บ ในราคาที่งบไม่แพงไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นซื้อไม่ต้องซื้อเป็นเหล็กอะไรก็ได้เพราะว่าเรา
หนึ่งร้อยบาท
เพราะเราเลี้ยงในบ้านไงบ้านเรามีหลังคาเรามีกันแดดกันฝน
ใช
นะคะ
่
แต่เราต้องมีกันยุงให้นก แล้วก็
หมู
หนู
หนูให้หนูเข้าอยู่
หนู หนูหนูบ้านเราก็ตัวใหญ่ ถ้ามันเข้าเนี่ยถ้ามันเข้าได้มันกัด
ตัวกำเลย
อ๋อดิอ๋อนี่มัน
ตะขาบ
อ๋อข้างล่างไม่มีตะข่าย เดี๋ยวเราต้องสงสัยต้องทำตะข่าย
แมลงสาบเข้าได้ไหมเนี่ย
แมลงสาบไม่เข้าหรอกหนูมันจะแทะไงแทะแล้วมันเข้าเดี๋ยวช่วยกันจับความดิลูก
ความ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 ยกความ
จับคว่ำ
ไม่ตะแคงไปข้างข้างหลัง
ตะแคง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค่อยๆข้างหลังนี่อันนี้เขาเรียกข้างหลัง
เอารถไฟฟ้าออกก่อน
ปุ๊บ
เราดูออกไม่ต้อง
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยปุ๊บนี่อ่ะข้างใต้มันเป็นแบบนี้เลยเพียว
เข้าเลย
เพียวเพียวเลย
โอ้ยเข้าสิ
เข้าได้แล้ว
อืม
แต่พังไหมนั่น
ไหนขอลอง
เพราะว่าหนูมันจะเข้าทางนี้ เดี๋ยวเราต้องเราพอดีเรามี
สวัสดี
พอดีเรามีตะแกรง
สวัสดี
ตะแกรงอยู่เดี๋ยวเราก็ตัดวัดให้เท่าแล้วก็มา ปิดข้างด้าน ก็ใช้ได้แล้ว
สวัสดี
อ๋อตัวนี้มันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะลูกอ่ะลูก จะเข้าไปอยู่ให้ได้อ้าวลืมโก้กับอาฟิลไปถือคนละด้านมา
อะไร
นู่นนู่นนู่น อันนู้นลืมแล้วเหรอ อ้าวอ้าวไม่เห็นนู่น
นี่
ฟิว
ไอ้อ่ะ
<laughs> นู่น เออถือคนละมุมอ้าวเดินอ้อมมาข้างหน้านี้ลูก ลองใส่ลิ้นชักเข้าไป มันเป็นเหมือนลิ้นชักใช่ ช่วยกันจับดิลูกยกขึ้น
นี่นี่ตรงนี้ให้ติด
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ตรงไม่ตรงต้องใส่พร้อมกันนี่สองข้างให้เข้าพร้อมกัน ปึ๊บ
อ๋อ
ใส่ของได้
ใส่ของอะไรอ่ะไว้เป็นถาดไว้ไม่ให้เราเอาของมาทำความสะอาดไง
แต่เราก็เข้าทางนี้ไปนอนได้ แต่นี้เวลาจะออกมาออกมากินน้ำขนม อันนี้คือตรงเนี้ยคือลิ้นชักเนี่ย
เออมันเป็นลิ้นชักแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
มีที่จับเป็นลิ้นชัก
ไม่ค่อย มันจะหักเลย
มันงงงง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห
อ้าว โอ้เห็นไหมทำแล้วแม่ทำอะไรต้อง ดูกันให้ดีๆ
ดีนะที่ไม่แดงโดนนิดเดียว
ใช่แล้ว
โอ้ยนี่มัน มันเอียงเอียงพองพอง
เนี่ยมันไม่เท่ากันปะ
เออมันไม่เท่ากัน แปลว่าเขาทำมาไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรอ๋อนี่ไงมันโกง เอาช่วยกันดึงหน่อยเออ นี่ เดี๋ยวเราก็ต้องมาแก้ไขหน่อยเนี่ย
มันไม่แน่น
มันมันเอียงออกมาไม้มัน
หลวมหลวมเอียงเอียง
ไม้มันเริ่มจะแตก
ยังเอียงอ่ะ เอียงเอียงไม่ไม่
ถือว่าคุณภาพกับราคาก็ก็สมราคาเขาอันนี้เดี๋ยวเราใช้กระดาษปูหรือใช้อะไรเวลาเราทำความสะอาดจะได้ง่ายไม่ต้อง
ไม่
เพราะมันเป็นไม้ถ้าเอาไปโดนน้ำมันก็ไม่ดี ก็ถือว่าโอเคครับ อ่าวันนี้ถือว่ารีรีวิว กรงโมโม่กรงโมโม่ เป็นอันว่า
สำเร็จ
เซฟสมบูรณ์
สำเร็จไปไหนกันหมดแล้วลูกหายไปไหนกันหมดแล้ว
มานั่งนี้เมื่อกี้
นี่
สำเร็จ
คุยเขียน
เป็นอันว่าสำเร็จ
เราใส่ผิดด้านไหมใส่ผิดด้านไหม
ฮะ
ใส่ผิดด้านไหม
น่าใช่แบบนั้นแหละ
โอเค
ให้แม่ดูเลย
โหกล่องใหญ่มากอย่าบังครับ
ได้ไหม แนวมาก
ไปใส่
เอ้นี่
เอาหนังใส่แบบนี้
นี่นี่แว่นแว่นไว้ใส่ทำอะไรอ่ะ
ไว้ใส่เรียนออนไลน์
อ๋อเรียนออนไลน์กันนะฮะช่วงนี้เรียนออนไลน์ก็ต้องใส่แว่นกรองแสง เพราะไม่งั้นเด็กสายตาเสียหมดนะนั่งดูที่จอคอม
ห้าชั่ว
นี่ครับและ
ห้าชั่วโมงเนี่ย
ของเราก็สำเร็จไปนะครับเดี๋ยวป้าก็มาเก็บ
สำเร็จ รายละเอียด
รายละเอียดให้สวยๆให้เรียบร้อย
แล้วก็ตกแต่งโมโม่คุย
แล้วก็เอาโมโม่เข้าไปอยู่ได้เลย
โอ้ยตกแต่งข้างใน
ใช่ใช่
ด้านใน
ป้าถึงไม่ปิดนี่ไงยังไม่ใส่น็อตเพราะว่าเดี๋ยวตกแต่ง
ใช่หอต้องใส่กรงนอน
ทำกิ่งไม้ทำ คอนให้เขาเดินยืนได้
เอาตุ๊กตาแก้เบื่อ
โอ้ยตุ๊กตาไม่ต้อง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 
ตุ๊กตาด้วย นู่นหันเอาตุ๊กตาตัวนี้มา
เอ้ยป้า
นี่ไง
คุยทั้งวัน
โมโม่ ป้า
ก็เอาไปแต่งได้เลยนี่ไงเราก็เลี้ยง
คุยทั้งวัน
เลี้ยงแล้ว
ป้าตอนที่กระเพียวออกไปใช่ไหมมันโฉบใหญ่เลย
อ๋อฉกเลยนี่ครับลา เราเลี้ยงไว้แล้วนกแก้ว เราก็มีสัตว์เลี้ยง
นกมาคอของเล่น
นก แก้วของกาฟิล อ่าวันนี้เราก็สำเร็จ
ขังนกสำเร็จแล้ว
อ่าสำเร็จแล้วก็ ปิดคลิปเท่านี้นะครับก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรา Phone Fiw Channel บ๊ายบาย